สวัสดีค่ะ โอ๊ต ศศิวรรณ สุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ ก่อนจะไปเรื่องอื่น โอ๊ตชวนกินข้าวกันก่อนเลยนะคะ วันนี้โอ๊ตกับทีมงานฝากท้องที่บ้านพี่นาฏ พี่สาวที่รักกันเปิดบ้านให้พวกเราได้มาพบเรื่องดีๆค่ะ กับข้าววันนี้หน้าตาน่ากินแล้วก็อร่อยมากๆด้วยค่ะ น้ำพริกกะปิปลาทอดผัดผักไข่เจียว ทั้งหมดนี้ได้มาจากสวนในบ้านพี่นาฏ แล้วก็มีแม่ครัวหลักคือพี่หนุ่ย พี่สาวของพี่นาฏกับน้องสาวอีกคนเป็นมือเสริมค่ะ ครอบครัวของพี่นาฏเป็นครอบครัวใหญ่ค่ะ สมาชิกในครอบครัวพร้อมใจอยู่ด้วยกันในบ้านหลังเดียว ถึงต้องไปทำภารกิจ แต่พอได้หยุดก็จะกลับมาเจอหน้าเจอตากันทุกครั้งค่ะ ที่นี่เป็นบ้านสวนบ้านนา มีนาข้าว แปลงผัก มีพืชผลให้เก็บกินเก็บขาย มีครัวไทยใหญ่ๆหลังบ้าน แล้วก็มียาย มีแม่ พ่อ น้า หลาน ญาติคนอื่นๆค่ะ ที่นี่ไม่ได้แค่มีคนเยอะที่เยอะนะคะ แต่ทุกชีวิตอยู่อย่างสัมผัสถึงตัวตนกันและกันอย่างแท้จริงค่ะ พี่หนุ่ยก็คือพี่สาวคนโตค่ะ เป็นอดีตนักกีฬาซอฟต์บอลทีมชาติ ตอนนี้เป็นข้าราชการ เป็นคุณแม่ลูกสาวสองคน พี่หนุ่ยบอกว่าตั้งใจใช้ชีวิตในต่างจังหวัด เพราะว่ามีความสุขเหมือนตอนเล็กๆที่พี่หนุ่ยกับพี่ๆน้องๆอยู่พร้อมหน้าครอบครัว พอมีลูกก็เลยเลือกให้ลูกได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบเดียวกัน
พอเรียนจบ เจอแฟนแล้วก็แต่งงาน แล้วก็เสร็จแล้วก็เลยมีลูกทีแรก ก็เลยมาอยู่ ยังอยากที่จะอยู่ที่ในหมู่บ้านหัวถนน
อ๋อ อยากอยู่บ้าน
ใช่ เรารู้สึกว่ามันมีความสุข เพราะตั้งแต่เล็ก ๆ อะ เราอยู่กับครอบครัวเราอยู่บ้านกินข้าวกันพร้อมหน้าพร้อมตาเราแบบ มันได้บรรยากาศอะเนาะ มันก็มีความสุข ได้อยู่กับพี่น้อง อยู่กับพ่อแม่ คุยกัน อะไรอย่างเงี้ย อย่างลูกพี่ อย่างเงี้ย ลูกพี่ก็ พี่ก็จะอยากให้เขาอะทำลุยไปเลย ได้ให้ ให้เขาได้รับรู้ใน ในเห็นภาพในเรื่องของวิถีที่มันเป็นชนบท ที่มันเป็นคนเกษตร เขาอาจจะไม่ชอบก็ได้ต่อไป แต่ ณ วันเนี้ยใส่ เราใส่ให้เขา ให้ ให้เขาเห็นก่อน ว่า ว่าชีวิตที่มันอยู่ตามบ้าน บ้าน ๆ อย่างพวกเรา อย่างเงี้ย เขาอยากเล่นอะไร เล่นโคลน พี่ให้เล่นโคลน อยาก อยากทำอะไรที่เลอะ ๆ เราให้เล่น เราไม่ เราไม่ ไม่ ไม่ไปขัดเขา
ลูกสาวของพี่หนุ่ยก็คือน้องมาริกับน้องยูกิค่ะ ได้เจอก็รู้เลยว่าเขาเติบโตมาอย่างเป็นอิสระ การแสดงออกของเด็กๆมีแต่ความสุขค่ะ พี่หนุ่ยก็สอนเด็กๆเหมือนตอนที่พ่อกับแม่สอนพี่หนุ่ยกับน้องๆค่ะ เป็นการสอนที่ไม่เหมือนสอนนะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องการใช้ชีวิตประจำวัน แล้วก็อาจจะไม่เหมือนพ่อแม่ยุคปัจจุบันสอนลูกๆค่ะ เพราะว่าพี่หนุ่ยเลือกให้ลูกทำหรือว่าเป็นให้ฝึกลูกหลายๆเรื่อง ไม่ใช่เพื่อวันนี้นะคะ แต่เพื่ออนาคตค่ะ
เราให้ทำ เราให้ทำ เพราะพี่รู้สึกว่า โอ้โฮ พี่ ครอบครัวพี่อะ ตอนเล็ก ๆ ตอนเด็ก ๆ พี่ก็ทำ มีหน้าที่กันทุกคน ห้า คน ห้า พี่น้อง ผู้หญิงหมด พี่ก็หน้าที่ซักผ้า ตากผ้า ข้าว อย่างเงี้ย น้องอีกคนหนึ่งก็ถูบ้าน กวาดบ้าน เขาก็จะแบ่งหน้าที่กัน เพราะฉะนั้นก็จะแบ่งพยายามให้เขา เราก็จะมาฝึกลูกเราอย่างงี้เหมือนกัน พี่ก็จะบอก วันหนึ่งแล้วลิจะรู้ว่ามันมีประโยชน์กับตัวมาลิกับยูกิ อ่า แม่ก็เคยทำ แต่เขาก็จะฟังเรานะ ว่า ว่าแม่ทำ แอ๋วทำ แจ้ทำ ทุกคนในบ้านเคยทำหมด เราเคยทำมาทั้งหมด เขาก็จะได้รู้ว่ายอมรับไปโดยปริยายว่ายังไงเขาก็ต้องทำ
มากกว่าการห้ามหรือให้เหตุผลก็คือความหมายของคำว่าแม่รักลูกนะ ครอบครัวรักหนู แล้วก็อยากจะปลูกฝังให้หนูเติบโตในทิศทางที่งดงามค่ะ
ตั้งแต่ <chuckles> ที่ เตรียมที่จะวางแผนมีลูก ที่ ที่มีอายุลูกอายุเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเตรียมวางแผนให้ดีว่า เฮ้ย เราต้อง ต้องให้ลูกเราอะอยู่ได้โดยที่ไม่ต้อง บางทีไม่มีเราอยู่ เขาก็อยู่ได้ พี่ก็จะปล่อย เขาจะไปนอนกับน้า ไปนอนกับยาย เขาก็จะอยู่กับเขา ของเขาอย่างนั้นได้ ให้เขาได้รู้จักปรับตัว เพราะถ้าเขาอยู่กับเรา เขาก็จะทำตามใจเขา แต่ถ้าเขาไปอยู่กับคนอื่น เขาจะได้เรียนรู้ว่า การอยู่กับคนอื่นต้องทำยังไงบ้าง ต้องรู้จักเกรงใจเขา ต้องอะไรอย่างเงี้ย เขา เขาก็จะซึมซับของเขาเอง
พี่หนุ่ยยังฝึกเด็กๆอีกหลายอย่างค่ะ โอ๊ตเห็นว่าเป็นทักษะสำคัญมากตอนที่เราโตเป็นผู้ใหญ่ เพราะบางเรื่องไม่มีในตำรา แม่นกพ่อนกที่สอนลูกหัดบินก็คงเป็นเช่นเดียวกัน
แต่ชีวิตจริงๆมันก็ มันก็ต้องร้อนนะ ถ้าไม่อยากร้อนต้อง <chuckles> ต้องไป ไม่รู้จะทำยังไงอะนะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ต้องชีวิต เพราะถึงตรงนั้นเราก็ยังไม่เห็นเขา
พอมาวันเนี้ยมันแบบมันตอบเราได้ใช่ไหมว่าไอ้สิ่งที่เราเป็นตอนนู้นอ่ะมันมันให้อะไรเรามากเลย
ใช่เลย มัน มันให้ความอดทนกับเรา ตัว ถ้า ถ้าตัวพี่นะ ตัวพี่เองนะ ได้ ได้ เขาเรียกอะไร มัน มันอดทนสุดๆอะ ในการที่จะ มันลำบากเนาะพี่น้องห้าคนมันมีแต่พ่อกับแม่ที่ที่คอยช่วยเหลือคอยดูดูพวกเราเพราะวันหนึ่งพ่อเสียตอนที่เรายังเรียนเหลือแต่แม่
อืม
ซึ่งไม่ได้มีอาชีพอะไร
โอ๊ตมีตัวอย่างที่เด็กๆคุยกับน้าแอ๋วของเขาให้ฟังกันด้วยนะคะ น้องมาริ น้องยูกิ น้องจันเจ้า น้องตะวัน แล้วก็น้องไอซ์ค่ะ
แล้วชอบชอบให้แอ๋วอะทำอะไรให้ที่สุด
ทำอะไร
อืมล้างจาน
ล้างจาน
จาน
เพราะเด็กบ้านนี้มีหน้าที่คือ
ล้างจาน
ล้างจานกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็แบบว่าเหมือนประมาณว่าทำไมแต่จริงๆของผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็จะล้างเองแต่ว่าก็จะบอกเขาว่าก็ป้าหนุ่ยทำกับข้าวแล้วยายหุงข้าวแล้วฉันแอ๋วทำกับข้าวช่วยแล้วเพราะฉะนั้นเด็กกินเสร็จก็ต้องทำไงด้วย
ถูบ้าน ล้างจาน
ล้างจานช่วย
ยากไหม
ยากไหม
ไม่ ไม่
ไม่
ย
ยาก
ยาก
ากอ่า
แต่แค่ขี้เกียจ
<laughs>
อีก สามสิบ ปี เด็กๆอาจจะลืมที่เราคุยกันหรือว่าลืมน้าโอ๊ตไปแล้วนะคะ แต่เชื่อได้ พันเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะว่าพวกเขาไม่ลืมความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวอันเป็นที่รักอย่างแน่นอน ในวันที่ชีวิตมีบททดสอบเด็กๆจะผ่านมันไปได้ เพราะเคยทำมาหมดแล้ว แล้วก็รู้ด้วยว่าในวันที่ยากมากๆในชีวิต จะมีแม่พ่อน้ายาย เป็นกำลังใจอยู่ในใจเสมอ
ตอนเนี้ย
คนอื่นอาจจะว่าโบราณแต่ว่าพี่รู้สึกว่าเอ้ยมันมันเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อะคำว่าสมบูรณ์เนี่ยคืออย่างนี้เลย
อืม
ที่พี่ที่ที่เรารู้สึกได้ว่ามันมีความสุขอะ
อืม
เออแล้วแบบพี่น้องเรารักกันโดยที่แบบไม่มา
ไม่มาต้องมาเวิ่นเว้ออืม
แข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันอ่ะ
อืม
เราก็อยู่ของเราอ่ะต่างคนต่างช่วยกันเรามีปัญหาเราก็คุยกันเออมันก็มีทะเลาะกันสุดท้ายเราก็ต้องช่วยเหลือกันพี่น้องกันเราอยากให้เขาเข้มแข็งเขาอยู่ได้ในสังคมที่มันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาตอนนี้เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยอยากให้ลูกเราเนี่ยคาดหวังให้เขาปรับตัวเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อยู่ตลอดเวลา
อืม
เขาจะอยู่ได้อย่างมีความสุข
สุขแบบไทยใจพอเพียงในช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ